ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
الحمد لله الذي أعد للصائمين جنات تجري من تحتها الأنهار وأمرهم بمواعيد كرمه وطهر قلوبهم من الأغيار وأشهد أن لا إله إلا الله العزيز الغفار وأشهد أن محمدا رسول الله سيد الأبرار اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أن برة الأخيار أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته لعلكم تفلحون وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم القرآن شافع مشفع وماحل مصدق من جعله أمامه قاده إلى الجنة ومن جعله خلف ظهره ساقه إلى النار พี่น้องที่ศรัทธาอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทั้งหลาย การตักวาและการยำเกรงถือเป็นเสบียงที่ดีที่สุด ในการที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะได้เก็บเกี่ยวด้วยกับการที่เรานั้นได้ประพฤติปฏิบัติ ตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราท่านทั้งหลายได้มีแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การตักวาและการยำเกรงจะเกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า อายะกุรอานอายะหนึ่งวันนี้กำลัง แจ้งกับเราท่านทั้งหลายว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเราว่าวะอินตะอุดดูเนียมะตัลลอฮิลาตุฮซูฮา ความหมายโดยสรุป วันนี้พระองค์ได้ทรงแจ้งกับเราว่าถ้าวันนี้เราท่านทั้งหลายจะนับถึงความโปรดปรานความจำเริญความดีงามที่เราได้จากพระองค์นั้นเราไม่สามารถที่จะคำนวณพินิจพิจารณาได้ เพราะสิ่งต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้กับเรามันมีมากเหลือเกิน มันมีค่าและมีราคา เพราะฉะนั้นการเป็นบ่าวที่ดี การเป็นผู้ศรัทธาที่มีความประเสริฐที่สุดคือการที่เราต้องรู้จักคุณในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำไปสู่การที่เราท่านทั้งหลายจะเป็นบ่าวที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในทุกๆอิริยาบถ เพราะฉะนั้นการเป็นบ่าวที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ถือเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่ เป็นการสนองตอบถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงให้กับเราท่านทั้งหลาย พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทั้งหลาย เรายังอยู่ในบรรยากาศของเดือนชะบาน เราอีกประมาณสิบกว่าวันเท่านั้นเองสิบวัน เราก็จะเข้าสู่ไม่ถึงสิบวันแล้วเราก็จะเข้าสู่ การดูดวงจันทร์ เพื่อกำหนดวันที่หนึ่งของเดือนรอมฎอน ตามประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรี เพราะนั้นเองรอมฎอนใกล้กับเราท่านทั้งหลายแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดรอมฎอนเป็นเดือนที่มีเกียรติ คำพูดหนึ่งที่บรรดาชาวซะลฟุสซอและห์คนในยุคก่อนๆในยุคสามร้อยปีแรก ที่หลักการศาสนายืนยันและรับรองนบียืนยันรับรองว่าคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ได้รับความสำเร็จ เขาได้ให้คำนิยามของการที่จะเข้าสู่รอมฎอน โดยการบอกกับเราท่านทั้งหลายว่าวันนี้ถ้าเรามีชีวิตจนถึงเดือนรอญับ เราจงให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่หว่านเมล็ดพืชความดีให้เกิดขึ้น พอเราเข้าก้าง ย่างกายเข้าสู่เดือนชะบาน จงทำให้เดือนชะบานเป็นเดือนแห่งการรดน้ำและก็พรวนดิน และเมื่อเราเข้าสู่รอมฎอนจงทำให้รอมฎอนเป็นเดือนแห่งการที่เราจะต้องเก็บเกี่ยวความดีให้มากที่สุด เราจะไม่มีแล้วเมื่อเข้ารอมฎอนแล้วฉันจะต้องวอร์มก่อนฉันจะต้องค่อยๆบวชจะต้องค่อยๆละหมาดไม่มีแล้ว การความความดีเกิดขึ้นในเดือนนี้ต้องเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เข้า เพราะไม่มีใครปฏิเสธพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายว่าเดือนที่ดีที่สุดในรอบปีคือเดือนรอมฎอน กลางวันที่ดีที่สุดกลางคืนที่ดีที่สุดในรอบปีก็คือไลลาตุลกอดัร เดือนนี้เป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาให้กับเราท่านทั้งหลายมันเป็นความมีเกียรติยิ่งในอุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเมื่อเข้าสู่เดือนชะบานเราจงให้เมล็ดพืชที่เราหว่านเอาไว้ มันพยายามที่จะต้องออกดอก ผลิตผลอย่างสวยงามที่สุด สิ่งหนึ่งที่อาซาบหนึ่งหรือเป็นร่องรอยหนึ่งอิหม่ามกอซาลีบันทึกไว้ในตำราของท่าน คำพูดหนึ่งจากท่านอบูอุมามะอัลบาฮิลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ บอกว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแจ้งกับเราท่านทั้งหลายว่าอิซาดะคอละชะบานเมื่อเราท่านทั้งหลายเข้าสู่เดือนชะบานนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ ให้เราทำสองประการต่อไปนี้หนึ่งฟะตอฮะรูกูลูอันฟุซะกุมเราท่านทั้งหลายจงทำให้ตัวของเรามันมีความสะอาดมันมีความสวยงาม คำว่าสะอาดในสำนวนที่นบีพูดเนี่ยคือสะอาดจริงๆพี่น้อง มันต้องสะอาดทั้งภายนอกและภายในการตะเตรียมตัวเรานี่คือสิ่งสำคัญ เพราะวันนี้มันจะไม่เข้ากฎของคำว่าเมื่อเข้ารอมฎอนเราจะต้องเก็บเกี่ยว ถ้าเรายังไม่รู้สึกยังไม่ทำให้ตัวเรานั้นตอบรับหรือสนองคำบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งต่อมาที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราท่านทั้งหลายอีกว่าอะห์ซานูนียะตะกุมฟีฮิ เราท่านทั้งหลายจงปรับพฤติกรรมเจตนาของเราการกระทำที่อยู่ภายในหัวหัวใจของเราให้มันสวยงามที่สุดนบีใช้เราสองข้อเท่านั้นเองเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อจะเข้ารอมฎอน วันนี้อีกสิบวันนี้วันศุกร์ดูเดือนวันศุกร์ได้อีกแปดวันพี่น้อง เราก็จะเข้าสู่เดือนอันมีเกียรติสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้เราต้องปรับหัวใจของเรา อับดุลลาห์อันตอกีรอฮิมะฮุลลอฮ์ เป็นชาวสลัฟท่านหนึ่ง บอกกับเราท่านทั้งหลายวันนี้สิ่งที่จะทำให้หัวใจของเรามันมีนูรรัศมีเกิดขึ้น มันเป็นตัวที่จะชิฟา รักษาหัวใจของเราได้เป็นอย่างดีหนึ่งวันนี้เราต้องให้ตัวของเราสะอาดทั้งภายนอกและภายในหนึ่งเราจงรำลึกถึงอัลลอฮ์จงอ่านกุรอานให้มากนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวขัดเกลาหัวใจของเรา ตัวเราจะสะอาดได้อัลกุรอานจะเป็นบรรทัดฐานหนึ่งที่สำคัญนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอัฟดอลุลอิบาดะฟีอุมมะตีสิ่งที่เลิศที่สุดแล้วในอุมมะห์ของฉันก็คือกิรออะตุลกุรอานการที่เราหยิบมุสฮัฟขึ้นมาแล้วก็อ่านมัน เพราะฉะนั้นการอ่านกุรอานจึงมีค่ามีราคา พี่น้องต้องเข้าใจอย่างหนึ่งวันนี้วันที่เราจบชีวิต เสียงฝีเท้าสุดท้ายออกจากหลุมกุโบร์สิ่งที่จะอยู่กับเราท่านทั้งหลายไม่ใช่ทรัพย์สินไม่ใช่เงินทองไม่ใช่ แต่สิ่งที่จะอยู่กับเราท่านทั้งหลายคืออัลกุรอาน กุรอานจะเป็นบัดดี้ที่ดีที่สุดสำหรับเราเมื่อเราอยู่หลุมกุโบร์เพราะนั้นสำคัญที่สุดวันนี้เราจงอย่าทิ้งอัลกุรอาน รอมฎอนจะถึงกับเราแล้วเราเปิดมุสฮัฟเปิดอัลกุรอานและอ่านกับมัน เพื่อให้กุรอานนั้นจะเยียวยาหัวใจของเรา รอมฎอนเป็นเดือนที่มีเกียรติ วันนี้ถ้าเราไม่ให้ตัวเรามีความสะอาดก่อนเข้ารอมฎอนพอเข้าสู่รอมฎอนเราก็เกียจค้าน บางคนยังไม่ทันดูเดือนพี่น้องดูแล้วว่าออกอีดวันไหนวันอายาซุบิลละห์ เราจะต้องเตรียมตัวแล้ว แทนที่เราจะต้องเตรียมตัวว่ารอมฎอนจะถึงกับเราวันไหนล่ะ ชาวซะลาฟุสซอและห์คือกลุ่มชนที่ปลอดภัยที่สุดเขารับรอมฎอนอย่างน้อยสุดคือสามเดือนถึงหกเดือน และเขาอาลัยรอมฎอนก็สามเดือนถึงหกเดือนเช่นเดียวกัน สิ่งต่อมาประการที่สองสิ่งจะทำให้หัวใจของเรามันดี วันนี้เราต้องให้หัวใจของเรามันสะอาด รับรอมฎอนที่จะเกิดขึ้นประการที่สองก็คือการที่เรานั่งร่วมกับคนดีมาญาลิสตุซอลิฮ์ อยู่กับคนที่ดีคนที่ดี ในอายะกุรอานให้ข้อคิดกับเราท่านทั้งหลายอัลอาคิลลาอุยามะอีดินบะดุฮุมอาลาบะดิน อาดูวุนอิลลัลมุตตะกีน อัลลอฮฺตะอาลาบอกกับเราท่านทั้งหลายวันนี้สหายที่ดีที่สุดของท่าน วันนี้เขาอาจจะเป็นศัตรูกับท่านก็ได้ เว้นแต่คนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่กับใคร และทำให้เรานึกเขาทำให้เรานึกถึงอาคิเราะห์เราจงนั่งร่วมกับเขา แต่ถ้าวันนี้เราอยู่กับใครและทำให้เราขาดทุนในโลกอาคิเราะห์เราจงออกห่างจากเขา นี่คือสิ่งหนึ่งที่ศาสนาให้คำข้อจำกัดความไว้ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเองวันนี้การอยู่กับคนที่ทำให้เราได้โรคนึกถึงอาคิเราะห์นึกถึงความตายนั่นคือบัดดี้ที่ดีที่สุดของเราณตอนนี้เพราะมันจะทำให้หัวใจของเรามันมีนูรรัศมีเกิดขึ้น วันนี้เราอยู่กับกลุ่มคนหนึ่งเขามีแต่การพูดในสิ่งที่เสียหายกัดกินเนื้อคนนู้นแทะเล็มคนนี้ เราก็ขาดทุนพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายและเราจะบอกว่าเขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเราได้อย่างไร เพราะวันกิยามะห์เขาก็ต้องชักวาช่องฟ้องเราเช่นเดียวกัน หลักข้อต่อมาประการที่สามสิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย สิ่งที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายนั้น ได้มีหัวใจที่บริสุทธิ์คือการรับประทานแต่พอดี สำคัญที่สุดเมื่อกินแต่พอดีก็ต้องออกห่างไกลจากสิ่งฮารอมด้วย การอุปโภคและบริโภคสำคัญเพราะมันจะเป็นจุดแรก ที่จะทำให้หัวใจมันมีจุดของความมืดบอด เพราะฉะนั้นการกินน้อย ถือว่าเป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอุมมะฮาต คอมซุน บรรดาแม่บทของการใช้ชีวิตจะมีอยู่ห้าบริบท อุมมุลอัดวียะแม่แห่งยารักษาโรคก็คือกินละตุลอัก การรับประทานแต่พอดี เพราะนั้นการกินพอดีและการกินในสิ่งที่เป็น สิ่งที่ฮาลาล การอุปโภคบริโภคในสิ่งที่ดีห่างไกลจากสิ่งฮารอมนี่คือเป้าหมายที่สำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินในสิ่งที่ฮารอมมากสิ่งที่ชุบฮัตมาก สิ่งสำคัญที่สุดอัลลอฮฺตะอาลาจะให้จุดดำเกิดขึ้นในหัวใจของเราหนึ่งจุดในทุกๆครั้ง เหมือนกับการที่เราทำบาป วันหนึ่งหัวใจของเราก็ตายด้านอุสวะตุลกุลูบมันน่ากลัวพี่น้อง วันที่หัวใจของเราตายด้านเราไม่สามารถที่จะมองสิ่งที่มันผิดให้เป็นสิ่งที่ผิดได้ นี่คือลักษณะหนึ่งและมันจะทำให้เราใช้ชีวิตแบบอิสติดรอจ ความหมายคือเราใช้ชีวิตที่มีความสุขที่สุดในดุนยาแต่เขาเป็นคนที่ล้มเหลวในอาคิเราะห์นี่คือการมีชีวิตแบบอิสติดรอจวันอายาซุบิลละห์ เพราะฉะนั้นการอุปโภคบริโภคสำคัญ วันนี้เราต้องให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เติมเต็มตัวของเราหลักข้อต่อมาประการที่สี่ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ หัวใจของเรามันดีน้อมรับรอมฎอนที่จะเกิดขึ้น คือการที่เราหมั่นดูอาในยามเช้า ตะดัรรุอินดัสซุบฮิ สิ่งหนึ่งที่นักวิชาการบอกวันนี้สิ่งที่ทำให้หัวใจมันดี เราเริ่มต้นคำว่าซุบฮีตรงนี้คือท้ายของช่วงเวลากลางคืนในช่วงละหมาดที่เงียบสงัดก็คือตะฮัจญุด หรือในช่วงหลังจากละหมาดซุบฮีไปแล้วเข้าหมดทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี เราจงให้ช่วงเวลาช่วงนี้ในการที่จะอ่านวิริด ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษบทหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราท่านทั้งหลายในทุกๆวันอัลลอฮฺจะลงเราะห์มัตไปที่กะบะห์ และในกะบะห์นั้นจะแผ่กระจายไปหน้ามัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนั้นใครที่เข้ามัสยิดในช่วงเวลาเช้าเขาก็จะเอาเราะห์มัตทั้งหมดกลับบ้าน เช่นเดียวกันวันนี้เราอ่านวิริดในยามเช้าเราก็ได้พลานิสงส์นั้นไปด้วย ไม่มีคีราฟนะครับพี่น้องไม่มีการขัดแย้งเลยการอ่านวิริดยามเช้าและก็เย็น ไม่มีใครบอกว่าเป็นนู่นนี่ไม่มีเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งเดียวที่จะช่วยกับเราท่านทั้งหลายให้เราห่างไกลจากสิ่งที่คลุมเครือมากที่สุด หลักข้อสุดท้ายพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายสิ่งที่จะช่วยกับเราท่านทั้งหลายหัวใจดี ทุกอย่างก็ดีคือการยืนละหมาดในยามค่ำคืน นักวิชาการบอกซุนนะห์มุอักกัด ในทุกตำราของมัซฮับชาฟีและก็มัซฮับอื่นๆในซุนนะห์มุอักกะดะห์ที่สำคัญที่สุดในการละหมาด นั่นก็คือการละหมาดตะฮัจญุด การยืนในยามค่ำคืน เมื่อเข้าสู่รอมฎอนมันก็ง่ายในการที่เราจะปฏิบัติแต่เราจงเตรียมตัวของเรา ให้ตัวเราพร้อมที่จะเข้าสู่รอมฎอนให้มากที่สุด เราต้องหยุดเถียง บางคนมานั่งเถียงกันว่าหลังจาก ละหมาดตอรอเวียเนี่ยมันมีละหมาดอื่นไหมไม่ต้องแล้ว เพราะนั้นในซุนนะห์ที่ดีที่สุดคือการทำให้มากที่สุด มันมีรายละเอียดมากมายเหลือเกิน เราเป็นคนตักลิด คนที่ตามฉันก็ตาม เพราะนั้นตามในสิ่งที่นักวิชาการบอกกับเราท่านทั้งหลายเราเรียนรู้มั่นใจแล้วก็ปฏิบัตินี่คือความสวยงามของการใช้ชีวิตเยี่ยงมุสลิมเยี่ยงทาสที่ศรัทธา นี่คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหลายเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นตัวที่จะเยียวยาตัวของเราท่านทั้งหลายน้อมรับรอมฎอนที่จะเกิดขึ้น เราเข้าสู่รอมฎอนไม่มีคำว่าวอร์มแล้ว เราต้องเริ่มในวันแรกที่จะเก็บเกี่ยวความดีทั้งหมดให้เกิดขึ้นและหวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งสุดท้ายที่นักวิชาการสะกิดกับเราท่านทั้งหลายการอิสติดาตหรือการอิสติกบาลรอมฎอนคือการขอดุอา คำว่าการขอดุอาจะทำให้รูห์เนี่ยจิตวิญญาณของการเป็นผู้ศรัทธามันเกิดขึ้น มันมีความเร้ามันมีความอยากได้อัลลอฮุมมะบาริกละนาฟีชะบานนี่คือดุอาวะบัลลิกนารอมฎอนเราจะได้ยินในทุกๆวันในช่วงนี้ เราจะได้ทราบทั้งหมดเลยสุดท้ายสิ่งที่อยากจะฝากกับเราท่านทั้งหลายหะดีษบทหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกท่านทั้งหลายพึงทราบเถิด ร่างกายเราจะมีเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง ถ้าเนื้อนี้มันดีทุกสิ่งมันจะดีแต่ถ้าเนื้อนี้มันเสียหายทุกสิ่งก็เสียหายเช่นเดียวกันนบีบอกอะลาวะฮิยะกอนบุสิ่งนั้นก็คือหัวใจของเราสุดท้ายอยากจะขอดุอาฝากกับเราท่านทั้งหลายขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าขอให้เราในมัจญลิสทั้งหมดที่นี่ได้น้อมรับในรอมฎอนอย่างมีเกียรติและก็มีชีวิตในรอมฎอนอย่างสมเกียรติและก็ออกจากรอมฎอนอย่างคนที่มีเกียรติเช่นเดียวกัน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมมันอามิลซอลิฮันฟะลินัฟซิวะมันอาซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลินอาบิดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลิซันบินฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا حامدين الشاكرين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة التائبين المخلصين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وإمام الأنبياء وخاتم المرسلين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد أوصيكم أيها المؤمنون وإياي بتقوى الله العظيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم بارك لنا في شعبان اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله مولانا دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.